ตื่นยามมื้อเช้า ข้อยก็หาแต่แนวกิน โอ้ยเว้ามาข้อยละวิน สิเฮ็ดหยังกินน้ออีพ่อ เป็นยูทูบเบอร์มันจังมายากกะเดียกะดอ สิเฮ็ดหยังกินน้อพ่อสิไปต่อเรือสิเศร้า สวัสดีค่ะพี่น้องมาอีกแล้วพี่น้อง Ow-Ti-Sabai-Jai-By-Nang กินว่นไปพี่น้องมักเฮ็ดหยังก็เฮ็ดได้พี่น้องมักกินหยังก็เฮ็ดเฮ็ดกินอย่าว่ากันคันว่ากันมันบ่สำบายใจ มื้อนี้ก็สิคือเก่าเด้อพี่น้องกินแล้วแล่นพี่น้องสิบนาทีพี่น้อง <laughs> เอาที่สบายใจพี่น้อง เมนูนำเสนอมื้อนี้นะพี่น้องก็สิเป็นเอ่อ แกงหน่อไม้พี่น้องแกงเปรอะนั่นน่ะแกงหน่อไม้ มีผักกะแยงอยู่พี่น้องบ่ใส่เป็นคนร้อยเอ็ดพี่น้องบ่ใส่ผักกะแยง หอมผักกะแยงต้องกินใส่อ่อมกบพี่น้องผักกะแยงอ่อมกบเอาที่สบายใจพี่น้องไผมักจั่งใดก็เฮ็ดไป ที่ว่าข้อยเป็นคนร้อยเอ็ดข้อยแกงผักอัน แกงหน่อไม้บ่ใส่ผักกะแยงนะพี่น้องเด้อ เอาที่สบายใจพี่น้องใส่แล้วมันบ่สบายใจพี่น้อง <laughs> มันเป็นกินแต่แงดแต่แงดอยู่มันบ่ใช่พี่น้อง อ่า มันบ่เคยกินเนาะก็สิกินอ่าใส่แต่อ่อมกบ อันกินผักกะแยงกับกินยานางมันเป็นจั่งใดมันตีกันเป็นจั่งใด เอาที่สบายใจพี่น้องอย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อมักไผมักมันพี่น้องอยู่คนละบ้านพี่น้อง <laughs> อยู่คนละบ้านกินบ่คือกันพี่น้อง บ้านข้อยต้อง หอมผักกะแยงผู้ใดน้อเฮ็ดอ่อมกบ ฝนตกกบฮ้องอบอบอยากกินอ่อมกบใส่ผัก กะแยง ย่างเข้าตลาดกวาดสายตาหาผักกะแยงย่างโดนหลายปวดขาปวดแข้งโอ้ยผักกะแยงจากอยู่ไส น้อ ประมาณนี้พี่น้องคนอยู่เมืองนอกอยากสิบอกว่าคิดฮอดแฮงอ่อมกบใส่ผักกะแยงกินเช้ากินแลงคือสิมีแฮงหัวใจแต่งเอง <laughs> ตอดไปแต่ละคืบพี่นะ <laughs> คิดว่าต่อแซมได้บอก <laughs> เพลงอ่อมกบข่อยนี่อ่า เอฟ ซี หลายนี่พี่น้องที่ว่าข่อยแต่งบ่ทันจบอยู่ <laughs> มันสุดจุดปวดพี่น้อง มันก็จะมาต่อหม่องนึงนั่นน่ะ คนอยู่เมืองนอกอยากสิบอกว่าคิดฮอดแฮงอ่อมกบใส่ผักกะแยงอ่อมเช้าอ่อมแลงคือสิมีแฮงหัวใจ คนมักนะพี่น้องคนมักผักกะแยงนะ แต่ว่าก็อยากหัวก่อนจะกินเฮาก็มาร้องเพลงนะพี่น้อง <laughs> ร้องเพลงหยังดีนะวันนี้คือบ่มีดนตรีเอาเพลงเจ้าของจักบาทพี่น้องนะมาลำเตยจักบาทก่อนสิสันพี่น้อง ก่อนสิสีพี่น้อง <laughs> โอเคพี่น้องมาฟังลำเตยจักบาท ซ้อมพี่น้องเพลงเจ้าของ Ow-Ti-Sabai-Jai by นางนี่สิเป็นอ่าหัดร้องหัดลำเด้อพี่น้องเด้ออย่าว่ากันนะพี่น้อง คันว่ากันมันความดันขึ้น <laughs> หัดร้องหัดลำพี่น้อง แต่งแต่งเพลงเจ้าของค่ะสิหัดแต่งเพลงพร้อมเด้อพี่น้องเด้อ เพลงสามซิงเกิลเด้อพี่น้อง Ow-Ti-Sabai-Jai ลำเตยซิงเกิลแรกเด้อพี่น้องเด้อฝากเลยเด้อพี่น้อง Ow-Ti-Sabai-Jai by นางทาง YouTube พี่น้องคนมักม่วนพี่น้องอย่าว่ากันนะพี่น้องว่ากันมันความดันขึ้น บ่มีดราม่าเด้อพี่น้องมีแต่ม่วนม่วนลูกเดียวยาว มาเต้ยกันเถิดพี่จ๋า มาเต้ยกันเถิดพี่จ๋าสาวเพียรนภา Ow-Ti-Sabai-Jai ซอยฝากกดแชร์กดไลค์สับคาสับตะไคร้ให้ในเด้อพี่น้องเอาที่สบายใจยูทูบเบอร์น้องไม่เทิงกินเทิงร้อง ซอยฝากในเด้อพี่น้องซอยฝากในเด้อพี่น้องลูกหลานจากเมืองร้อยเกินอย่าลืมลูกคอดพี่น้องเด้อ ขอบคุณพี่น้องทั้งหลายขอบคุณพี่น้องทั้งหลายทั้งหญิงและชายที่กดแชร์กดไลค์สับคาสับตะไคร้ให้ Ow-Ti-Sabai-Jai จะไม่ลืมพระคุณที่ช่วยการนยูทูบเบอร์น้องใหม่ ทั้งกินทั้งลำทั้งร้องทั้งกินและทั้งลำทั้งร้องฝากให้เด้อพี่น้องยูทูบเบอร์น้องใหม่ฝาก Ow-Ti-Sabai-Jai เนี่ยเด้อพี่น้อง <laughs> ซ้อมพี่น้องซ้อมอย่าว่ากันนะพี่น้อง อยู่ดีมีแห้งนะพี่น้องอาจสิเมียนะพี่น้องเด้อปีใหม่นี่ล่ะ คันโควิดมันซาพุ่นว่าจังสิได้เมีย ย่านอยู่ที่โควิดพี่น้อง ก็สิมีแหนมนำเด้อพี่น้องแหนมกับบ้องปลาแดกพี่น้องแก้วปลาแดกปลาแดกก็เฮ็ดเองล่ะพี่น้องไปตกปลามาเอามาเฮ็ดปลาแดกพี่น้องบ่ได้ซื้อดอกปลาแดก Ow-Ti-Sabai-Jai ก็สิกินวนไปร้องวนไปเด้อพี่น้องเด้อเพลงก็สิมีออกเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อเพลงเจ้าของเด้อพี่น้องซ้อม มาเต้ยกันเถิดพี่จ๋า มาเต้ยกันเถิดพี่จ๋าสาวเพียรนภา Ow-Ti-Sabai-Jai ซอยฝากกดแชร์กดไลค์สับคาสับตะไคร้ให้ในเด้อพี่น้องเอาที่สบายใจยูทูบเบอร์น้องใหม่เทิงกินเทิงร้อง ซอยฝากได้เด้อพี่น้องซอยฝากได้เด้อพี่น้องลูกหลานจากเมืองร้อยเกิน ขอบคุณพี่น้องทั้งหลาย ขอบคุณพี่น้องทั้งหลายทั้งหญิงและชายที่กดแชร์กดไลค์สับข่าสับตะไคร้ให้ Ow-Ti-Sabai-Jai จะไม่ลืมพระคุณที่ช่วยการุณยูทูบเบอร์น้องใหม่ เทิงกินเทิงลำเทิงร้องเทิงกินละเทิงลำเทิงร้องฝากในเด้อพี่น้องยูทูบเบอร์น้องใหม่ฝาก Ow-Ti-Sabai-Jai by นางแน่เด้อพี่น้อง โอเคพี่น้องว่าเป็นไงพี่น้องพัฒนาขึ้นจักหน่อยอยู่ดีเนาะ <laughs> ซ้อมพี่น้องซ้อมมันสิได้คล่องคล่องเสียงก็ได้มีสิมีใสๆพี่น้องมีพลังพลังอืมคันบ่ซ้อมมันก็เปลี่ยนไปบ่ได้พี่น้องก็ต้องซ้อมเพลงเจ้าของพี่น้องแต่งเองร้องเองพี่น้องบ่อยากพลาดสมล้นซื่อๆดอกพี่น้องอ่าซิงเกิลแรก Ow-Ti-Sabai-Jai ลำเตยเด้อพี่น้องซิงเกิลที่สอง Ow-Ti-Sabai-Jai ลำเพลินซิงเกิลที่สาม Ow-Ti-Sabai-Jai ลำสังวาสขอนแก่นพี่น้องบ่ไปไสดอกพี่น้องอยู่หม่องซับคาซับตะไคร้หัวสิงไข่ขิงคาเฮานี่ล่ะโอเคพี่น้อง <laughs> ขอบพระคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ เอฟ ซี ใหม่ที่เข้ามาเด้อพี่น้องขอบพระคุณหลายๆยินดีต้อนรับพี่น้องสู่คู่สู่คนเด้อพี่น้องเออบ่ถือบ่ว่ายินดีต้อนรับสู่คู่สู่คนเด้อพี่น้องเด้อบ่ว่ากันนะพี่น้องบางครั้งก็สิเอ่อมีคนเอ่อคอมเมนต์เข้ามาก็บ่ได้ไปตอบเด้อพี่น้องเด้อบ่มีเวลาเด้อพี่น้องงานหลายหลายเดี๋ยวนี้ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อบ่ว่ากันกันว่ากันมันสิความดันขึ้นจำบ้องปลาแดกคุยปลาแดกนี่ยังนะมื้อนี้บ่มีผักพี่น้องคนอยู่เมืองนอกอยากสิบอกว่าคิดฮอดแฮงอันนี้อันนี้เอาใหม่เด้อพี่น้อง <coughs> แต่งใหม่สิมาต่อใส่เพลงอ้อมกบพี่น้อง <laughs> เอาที่สบายใจพี่น้องมันสิมีแบบว่าแรงบันดาลใจพี่น้องคิดได้หยังเอามาเว้าคิดได้หยังเอามาเว้าจั่งซี้ล่ะมันจะมาต่อกันเป็นเพลงแกงหน่อไม้ก็ใส่บักอือนะพี่น้องบักอือนี่แซ่บๆแล้วก็ใส่เห็ดใส่บักบวบนำแกงอันโดนไปต้มโดนไปมันก็ได้บักเขียวว่าสิเด็ดผักเกษตรใส่นำอยู่มีผักเกษตรต้นหนึ่งต้นสูงส้มหมูพี่น้องส้มหมูก็ล่ะคันสามสี่ห่อกินบ่ทันหมดอยู่คือของแท้เด้อพี่น้อง <laughs> Ow-Ti-Sabai-Jai ก็มีทั้งกินทั้งร้องเด้อพี่น้องเด้ออย่าว่ากันเด้อพี่น้อง ผู้ใดมักเพลงหยังก็ขอเข้ามาเด้อพี่น้องเด้อ บ่เดี๋ยว อาทิตย์นี้สิได้หัดปากโกดจักกินของพี่น้อง กลิ้งไปมาตกเตียงตึมเซ็งตัวเองเป็นตาในเพลงนี้ก็สิหัดร้องอยู่พี่น้อง เสียไปร้องไลฟ์สดเด้อพี่น้อง เพลงสาธิตทองจันทร์สมัยแต่เดียว สำหรับคนที่เขามาเบิ่งใหม่เด้อพี่น้อง ก็สิสงสัยว่า Ow-Ti-Sabai-Jai เป็นหยังคือแล่นกินซุมื้อ <laughs> คลิปวิดีโอสิแล่นกินซุมื้อพี่น้อง <laughs> สิบนาทีบ่บ่เกินบ่เกินสิบห้านี่ เฮ็ดงานเด้อพี่น้องเฮ็ดงาน จันทร์ถึงเสาร์พี่น้อง จันทร์ถึงเสาร์สิบโมงถึงหกโมงแลงพี่น้อง นั่งหยิบผ้าพี่น้อง กลับบ้านมาก็เหนื่อยแล้ว ปวดหลังปวดแอว โอ้ย รายงานดินฟ้าอากาศมื้อนี้กันนะ อเมริกามื้อนี้ครึ้มๆเด้อพี่น้องเขาจะว่าหิมะสิตกว่าซั่นสิมาตกอิหยังก็สิปลูกผักแล้วว่าซั่นดอก มื้อสุดท้ายมั้ง บ่มีดอก เปิดเพลงฟังเบาๆ อ้อมกบใส่ผ้ากะแยง อ้อมเศร้าอ้อมแลงคือสิมีแฮงหัวใจ <laughs> เมื่อคืนนี้ไปพ้อเบิ่งอัน ยายอันหมอลำก่อนเลาแต่งด่าพ่อใหญ่นายกบ่ เลาร้องเพลงลำก่อนแม่นแม่หมอลำทองแปนบ่ หมอลำทองแปนบ่ที่ ฟังแล้วก็อยากหัวซั่นข้อยสิไปก๊อบปี้เลามาร้องข้อยสิโดนทัวร์ลงบ่วะ <laughs> ก๊อบปี้ซื่อๆนะบ่ได้พี่น้องอาจสิโซ่ไลฟ์สดอาทิตย์นี้นะพี่น้องเด้ออันที่เขาเจ้าด่ารัฐบาลแหม <laughs> บ่ให้ด่าเพิ่นดอกเอามาก๊อบปี้ซื่อๆดอกมันมันตลกซั่นดอกว่า <laughs> เกี่ยวกับรัฐบาล แต่เอามาร้องสิบ่ทัวร์ลงติซั่นดอก <laughs> ลงเอาซ้ำมันดอกก็กินข้าวข่อยอยู่ <laughs> Ow-Ti-Sabai-Jai-By-Nang เนี่ยมีแต่ม่วนเด้อพี่น้องเด้อบ่มีบ่มีซีเรียสเด้อพี่น้องเด้อ บ่เว้าเรื่องเจ้าของเด้อพี่น้องที่แบดๆ <laughs> มันบ่ม่วนพี่น้องมันสิความดันขึ้นเด้อพี่น้องเด้อบ่เว้าเด้อพี่น้องเด้อ บ่นินทาเจ้าของเด้อพี่น้อง <laughs> เว้าแต่เรื่องกินเรื่องร้องเรื่องรำเด้อพี่น้องเด้อกับเหตุการณ์เหตุงานนี่เนาะ <laughs> รับรับซื้ออ่านก่อนลำเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสิมีผู้ใดเป็นนักแต่งเพลงที่เอ่อแต่งเพลงพวก แต่งหมอลำจังซี่นะเอานำเสนอเข้ามาเด้อพี่น้องเด้อรับซื้อเด้อพี่น้องเด้อ ต้องผ่านการพิจารณาก่อนเด้อพี่น้องว่าโดนบ่ เนื้อก่อนลำเนื้อเพลงนั้นโดนบ่กันจังสิซื้อเด้อพี่น้องเด้อซื้อราคาท้องตลาดน่ะ <laughs> ผู้ใดอยากขายวะ <laughs> ต้องพิจารณาซะก่อนว่ามันโดนบ่เนื้อเพลงมันต้องโดนพี่น้อง หมอลำมือ คันได้เกี่ยวกับพวกยูทูบเบอร์พวก อันนี้ดี เลี้ยงอกหักอกเหิกบ่เอาเด้อพี่น้องมันบ่ม่วน <laughs> เอาหมอลำแบบม่วนๆตลกตลก สามก่อนลำนี่ก็โอเคแล้วพี่น้อง อ่ามันเขาอยู่เจ้าของก็ได้ผู้ฟังสิซ้ำใด ขอบคุณพี่น้องเด้อ เอฟ ซี เด้อพี่น้องที่กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อขอบพระคุณหลายๆ เฮ็ดเล่นๆ ก็มีลูกอีหลีประมาณนี้ <laughs> เจ้าต่อกัน แซ่บแซ่บเป็นของมันกันดึงหัว บักอื้อหวานเดียว โอเคพี่น้อง แลน แกงกับใส่ผักอีตูด้วยพี่น้อง แซ่แข็ง ให้ตู้แซ่แข็ง อืม ครับนึง Ow-Ti-Sabai-Jai-By-Nang มากก็ร้องเพลงไปก็ร้องเพลงได้พี่น้อง <laughs> Ow-Ti-Sabai-Jai น้องคนมักมัน อย่าว่ากันนะพี่น้องอย่าว่ากันเนาะ ว่ากันความดันขึ้นได้ก่อน คันว่ากันบอกเลยพี่น้องบอกเลย <laughs> Ow-Ti-Sabai-Jai พี่น้องเป็นกัน ส้มกันนะอยู่พี่น้อง ที่ว่าอย่าตีกันนะพี่น้องเริ่มบ่สบายใจ โอเคพี่น้องมาปิดท้ายรายการเลยอีหยังนี่ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ช่วยเป็นกำลังแรง ใจ ให้กับยูทูบเบอร์น้องใหม่ ฝาก Ow-Ti-Sabai-Jai แน่เด้อพี่น้อง ซอยฝากกดแชร์กดไลค์สับคาสับตะไคร้ ให้ Ow-Ti-Sabai-Jai by นางแน่เด้อพี่น้อง โอเคพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องบ๊ายบายพี่น้องปูนๆ